หลังมาแพะลูก ไอ้ไหม
แล้วเขาไม่เอาหาห้องก็
ประมาณเลยเจ้า
แล้วเขาว่าจะได้พ่อง แล้วพอเคลียร์แล้วเราเป็นจะได้พ่อง
อ่ะเนาะ แม่ก็ไม่ได้เลี้ยงนี่เลี้ยง
อืม
นี่
ลูกเก้าแหละ
เจ้าลูกเก้า สิบสี่ สิบสี่
เริ่มแรกอะเริ่มแรกที่จะไปมีเรื่องมีราวกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนถาม
เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ย เอ่อคนที่ ปาเขาไปเนี่ย เป็นเพื่อนเขากะ
เป็นเปลี่ยนครับ
อืมแล้วเขามีเรื่องอย่างกันมาก่อนก็ที่ ที่ถึงขนาดที่ว่าเขาปาไป ลักษณะจะอี
มีครับ
ง่ายอย่างกันง่ายอย่างกัน
ก็คือ
อย่าไปชู
ตอนนั้น ผมไปกินเหล้าเนาะ
ครับ
แต่โทรศัพท์ผมบ่มีแบต แล้วก็ แบตผมหมด เขาผมไม่ได้จวนนี่นะ
อืม
เขาว่าผมกินเหล้าประจวน
อืม
แล้ว คือตังกับบัญชีตังผมเนาะ
อืม
ผมก็จวนไม่ได้โทรศัพท์ผมก็บ่มีแบตเนาะ
ต้องดังหน่อย
เขาก็นัดผมไปตี แล้วก็ ทางเรื่องมันจบผมก็ไป ก็เคยยังไปนี่นะ
อืม
ก็ไป
ตอนนั้นก็ตีกันรอบแล้ว
ครับรอบรอบแรก
อืมตีกันก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับก็แรกเดียวกันละแหมคนก็เข้ามาลุม
นะ
ครับ
อืมแล้ววันที่เกิดเหตุแล้ว
มันติด
วันที่เกิดเหตุที่เขา
รอบสาม
ฮะ
นั่นรอบสาม
ไปเลย
อันนี้หรอ
ที่เขาปาเข้าไปเขาลักษณะจะได้
ก็คือไปกินเหล้า
อืม
เมื่อกันครับแล้วกลับมาแล้ว
อืม
เขาไล่เมาเนาะผมก็นอนนี่
อืม
เขามาห้องว่า แฟนพี่ผมมาอย่า
อืม
แต่ผมก็สนิทกับเขาไงนะ
อืม
ผมก็ไป แล้วเนี่ยขับรถแล้วเขาก็ว่า เขามอบ ผมก็ไปเอะใจปกติเขาก็มอบเนาะ
อืม
พอผมไปปุ๊บสักคำมียังเตียในที่ปีคนนั้นก็ยังเข้ามากำลังตั้งผมเลย
ตีเลย
ครับ
ที่คน
สาม
สามคน
สองคน
เขาหูจักหมดเลย
ครับ
เป็นรุ่นเดียวกันก็
รุ่นเดียวคนรุ่นปีสองคน
นะ อ๋อ พอหลังจากนั้นแล้ว
จะน่าก็เขาก็อุ้มมาส่งเนาะผมก็บ่ฮู้แล้วเพราะผมสลบแล้ว
คุณมาส่งบ้านนี้
ครับ
ตอนนั้นกินเหล้า
กินครับ
แล้วเขาไปที่ร้านนั้นเขานัดกัน ไปที่ร้านนั้นยัดไปป้าท่านยัด
เขามาห้อง
มาห้องแล้วเขาเป็นอย่างออกไปหาเขา
ครับย่างไปย่างไปหน้าบ้านแล้วครับก็ครับไป
อืม
ตอนนั้นกี่โมง
ประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มของคืนวันที่
สอง
วันที่สอง อืม ถามแต่แต่สาเหตุแต่แต่นี่เรื่องแต่แต่อุ้มกำเนาะเรื่องตีว่าสาเหตุข้างหลังสุดนี่เรื่องอะไรอย่าง
เขาบ่รู้เขาบ่รู้
แล้วใครเป็นคนหับนายอย่างนายอย่างมาหับมาห้องไป
นายธนูครับมาใน
นายธนู กับนายท็อป
นี่นั่นก็
ตัวตัวจุด
ใครมาหับเขา
นายธนูกับนายท็อปครับ
นี่คือเปลือนมันเนาะ
ครับ